โยสวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใหม่ เกมที่แบบลองมาจาก บล็อกฟรุ๊ต เลยสำหรับเกมนี้เกมมวยไม่มีชื่อเฮ้ยเห็นหน้าตัวละครนี้มันทำให้นึกถึงการ์ตูนเรื่องนี้เลยเฮ้ยนี่มันการ์ตูนในตำนานนี่ไงก้าวแรกสู่สังเวียนโอ้โหโคตรเอา ดูจากทรงแล้วเล่นไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าเป็นการแค่การคลิกนะครับแล้วกดปุ่มไม่กี่ปุ่ม แบบนี้เราต้องลุยเลยไปเลยครับผมโอ้มวยวัดนะครับผมไม่เคยต่อยมาก่อนเนี่ย <laughs> มาถึงก็เกมแรกจัดเลยเฮ้ยโอ้โหเจอคู่ต่อสู้โอ้โหเป็นมวยจีนหรือเปล่าเราว่าเฮ้ยโอ้โห โอ้ยโยโยโยมีโยกซะด้วยมีโยกเรากันก่อนครับใจเย็นใจเย็นน้องชายเฮ้ยเซาหลินมาเนี่ยเรานี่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 เอาอัปเปอร์คัตไปครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหกาแตกเอาแล้วครับผมจังหวะนี้ stamina หนักรัวๆเย็บ แล้วอัปเปอร์คัต เคาน์เตอร์ไว้ครับผมจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนมันเย็บโดนมันเย็บ ใจเย็นพ่อหนุ่มคนจีนคนจีนอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วโดนสอยรัวๆเข้าวิจังหวะครับจังหวะนี้โยกโยกหลบขวาฟาดหางจระเข้ไม่ใช่แล้ว <laughs> ใจเย็นโอ้ครับโยกครับต่างคนต่างโยกครับผมหลอกกันอยู่โอ้โหต่อยไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โดนหมัดรัวเข้าไปจังหวะนี้ หาจังหวะดีๆครับนี่เย็บครับเย็บเป็นจังหวะอยู่ครับเย็บเป็นจังหวะนี่อัปเปอร์คัตไปครับผมนี่นี่หมัดหนักไปครับกันอยู่ไหมกาดแตกครับผมจังหวะนี้กาดแตกเอาแล้วยังไงครับอุ้ยโอ้โหเราโดนมั่งโดนมั่งนี่นี่นี่เย็บนี่ครับผมกาดแตกเรียบร้อยดาวไปครับผมนี่มึนมึนนับต่อยหลังกันเลยทีเดียวเป็นไงนอนนอนยกนี้เอาแล้วครับเข้าสู่ยกที่2นะครับผม สำหรับใครที่แผลแตกนะครับผมแจกนะเข็มละ500 บาทนะครับผมปอกุ้งเผารัชดานะครับผมเอนตาซินแจกแน่นอนนะครับ จังหวะนี้บอกกันเลยโอ้ยโอ้ยโอ้สำหรับมวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับผมคู่วันนี้ก็คือโก้คูนะครับผมกับอี้หลงเนี่ย <laughs> บัวขาวกับอี้หลงมาเนี่ย <laughs> เอาแล้วครับผมแม่ไม้มวยไทยครับผมและมวยจีนยังไง โยกไปครับผมจังหวะนี้เย็บได้จังหวะอัปเปอร์คัตครับ น็อกหรือเปล่าครับยังครับโอ้โหแล้วโดนสวน โดนสวนรัวๆเอาแล้วครับผมเหมือนท่าไม้ตายโผล่ท่าไม้ตายกดอะไรกด Q หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ท่าไม้ตายมาโดนแล้วครับผม นอนไปครับผมอีหลงเจอบัวขาวบัญชาลังเมฆแล้วทุย หลงมุมเลยครับจังหวะนี้ลุกขึ้นมาไหวครับกรรมการเป่านกหวีดนะครับผมยังไม่หมดยกไปแล้วครับผมต่อครับโยกซ้ายโยกขวาและก็โดนอีกหมัดครับ โดนอีหลงสวนครับ บล็อกไว้ได้ ในจังหวะนี้มีการโยกหลบโอ้โหและอีหลงรัวๆเลยครับรัวหมัดใส่โอ้โหและติดขี้ครับจังหวะนี้โอ้โดนครับบัวขาวโดนน็อกโอ้โห หมัดพันมือครับผมโอ้หลงมุมเลยหลงมุมโอ้โหไม่ไหวครับและลงไปนอนนะครับในยกที่3นะครับโอ้โห น้ำลายออกเลยครับผมจังหวะนี้เอนตาซินแจก500ครับผมจังหวะนี้ เอาแล้ว ก็ทุกวันเสาร์นะครับผมสามารถรับชมได้ที่สถานีนะครับช่อง84นะครับ <laughs> เอาแล้วจังหวะนี้และยังไงครับโอ้โหและอัปเปอร์คัตรัวๆครับสำหรับอีหลงจังหวะนี้โอ้โห หลบไม่พ้นครับ โดนเต็มหน้าครับรัวหมัดแล้วถอยรัวหมัดแล้วถอยนะครับสมฉายามวยจีนแต่โดนอัปเปอร์คัตกลับครับผมจังหวะนี้กาดแตกหรือเปล่ากาดแตกครับผมเอาแล้วกลับครับรับรัวๆครับผมจังหวะนี้บัวขาวเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โยกโยกและชกชกอัปเปอร์คัตกาดแตกครับนอนหงาย KO เป็นฝั่งทางด้านบัวขาวบัญชลังเมฆ <laughs> ได้เหรียญ <laughs> ยังมันนะครับผมโอ้โหเอนตาซินแจกนะครับผมจังหวะนี้และสามารถรักษาเข็มขัดไว้ได้นะครับผมสำหรับบัวขาวนะครับผมวันนี้อีหลงก็พ่ายแพ้ไปมาดูกันที่คู่ต่อไปนะครับผมชกชิงเข็มขัดนะครับคู่ท้าชิงวันนี้มาจากญี่ปุ่นนะแคทซึยะ <laughs> ทุยชื่ออะไรวะแคทซึยะโอเคครับบัวขาวเปิดก่อนเลยครับผมจังหวะนี้และยังไงครับโยกหลบและสวนกลับครับผมบัวขาวตั้งการ์ดนะครับการ์ดยังไม่แตกมีโยกกันอยู่ลีลาดูเชิงครับและต่อยพิษครับบัวขาวโดนซัดกับ ดีที่ขึ้นการ์ดทันนะครับผมจังหวะนี้เอาแล้วครับเริ่มเหนื่อยนะครับบัวขาวตั้งแต่ยกแรกเอาแล้วครับโอ้โหโดนรัวๆเป็นชุดนะครับ จังหวะนี้บอกกันเลยว่าอีกฝั่งไม่เสียเหงื่อเลยนะครับผมตอนนี้หลอดเต็มนะฮะเอาแล้วโอ้โหอัปเปอร์คัตเต็มหน้าครับจังหวะนี้ ตั้งการ์ดครับโอ้โหและสวนกลับเย็บรัวๆครับหน้าบงหน้าบวมไปหมดแล้วนะครับผมจังหวะนี้ บัวขาวบัญชาเมฆ เกือบไปนะครับผมเกือบไปเกือบไปโอ้โหมีโยกหลบนะครับกิซึยะนี่เข้ามาครับจังหวะนี้โดนเต็มๆครับผม อัปเปอร์คัตไม่โดนและยังไงครับตั้งรับต่อนะครับโอ้สายบูจริงๆไม่มีหลบครับผมและสวน กาดแตกครับผมกาดแตกหรือเปล่าเอาแล้ว โห สวนกลับมายับเหมือนกันนะครับผมคาซึยะจังหวะเดเกมนี้จะเป็นยังไงครับโอ้มันจริงๆครับโอ้แล้วยังไงครับ ปล่อยหมัดรัวๆครับหลบกันแทบไม่ทันมีโยกหลบหนึ่งทีหลอกอ้าวเลยโดนคู่ต่อสู้สวนอีกแต่ไม่เป็นไรครับตั้งการ์ดทันนะฮะ เอาแล้วครับยังไงครับมีโยกหลบโยกหลอกโอ้โหลีลามันเด็ดจริงๆไอ้น้องคนนี้เอาแล้วโอ้โหโดนโดนโดน ตั้งการ์ดได้หมดนะครับรับได้หมดนะฮะแล้วยังไงครับโกคูจังหวะนี้โกคูจายาบัวขาว ยังตั้งการ์ดรับได้อยู่ครับ เข้าไปจะเย็บนะครับหวาดระแวงกันทั้งสองฝ่ายอีกฝั่งนี้พุ่งกระโจนเข้ามาเลยนะและโอ้โห หลบอัปเปอร์คัตทันนะผมแล้วยังไงครับหลบได้อีก รัวหมัดเย็บมารัวๆครับแต่ว่าบัวขาวตั้งรับยังไงครับ กาดแตกหรือเปล่าโอ้โหกาดยังไม่แตกครับเหลือครั้งเดียวถอยออกมาได้ครับยังไงครับอัปเปอร์คัตแรงๆครับไม่โดนนะครับและโดนเต็มๆจังหวะนี้อัปเปอร์คัตครับผมหลบได้หรือเปล่า บล็อกกันรัวๆครับโดนบล็อกและอีกแล้วครับผม ดูเหมือนว่าทางฝ่ายคาซึยะจะเข้าโจมตีเยอะเกินนะครับแต่โดนสวนเอ้าแล้วจังหวะนี้ slow motion ติดโอ้โหและหลบเชิงออกมาได้นะครับโอ้โหนึกว่าโดน slow motion และโดนอัปเปอร์คัตไปอีกหนึ่งทีเอาแล้วครับการ์ดแตกครับอัปเปอร์คัตรัวจังหวะนี้ stamina หมดยังไงครับผมยังไงเอาแล้วสวนกลับครับ ตั้งการ์ดทันและโดนอีกโดนอีกโอ้โหเซแล้วครับจังหวะนี้คาซึยะยังไงครับแก้เกมยังไงครับเย็บกลับครับผมจังหวะนี้เรียกสติคืนมาได้แล้วยังไงครับโดนอีกชุดครับยิ่งเข้ามายิ่งโดนคาซึยะเรียบร้อยครับผม นอนครับจังหวะนี้ ถอยหลัง โอ้โหเอาเรื่องนะครับนอนสองเลยครับ เอาละครับเรามาดูว่าบัวขาวจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่วันนี้เอาแล้วครับคาซึยะบ้าพลังแล้วครับรัวหมัดใส่รัวและหลบได้ครับต่อยโออัปเปอร์คัตติดพอดีครับจังหวะนี้รวบครับป้ากครับผมติดพิครับบัวขาวรัวครับผมจังหวะนี้โอ้โห และยังไงต่อครับตั้งขาดต่อนะครับคาซึยะเริ่มรับไม่ไหวนะยังไงครับโอ้และกาแตกครับโยกต่อครับผมโยกต่อใส่ต่อไม่มียั้งและหลบอีกแล้วครับคาซึยะผิวจริงๆเอาแล้วครับ จังหวะนี้ต่างคนต่างหวาดระแวงนะเอาแล้วครับชกต่อครับจังหวะนี้ทำจังหวะช่วงกำลังเซโอ้โหและคาซึยะหลบนะครับสวนโอ้โห เกือบนอนนะยังไม่นอนนะครับผม จังหวะนี้เป็นต่ออย่างมากครับผม เป็นต่อไปอย่างงี้มันจะดีโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนรัวครับโอ้โหและรัวโอ้โห รัวแทบจะล่วงนะครับ เผลอนิดเดียวไม่ได้ครับและอัปเปอร์คัตโอ้โหติดหน้าเต็มๆครับจังหวะนี้ไม่รัวเยอะครับแต่เน้นหนักนะครับบัวขาวเอาแล้วเน้นหนัก พลาดครับผมและโดนเย็บเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วและหลบได้ครับคัตสึยะแม่นะครับยังลิงลมจังหวะนี้สักลิงลมมาหรือเปล่านะครับมาโอ้โหและกาดแตกครับบัวขาวจังหวะนี้แย่แล้วครับผมเอนตาซินแจกนะครับผมเข็มละ100นะครับผม เข็มละ500แล้วครับคัตสึยะรัวๆนะครับผมจังหวะนี้ กาดแตกครับผมลุ้นมากครับและยิ่งต่อยเหมือนยิ่งเสียเปรียบครับบัวขาวจังหวะนี้โดนรัวรัวนะครับผมโอ้โหแต่ซัดมันหนักเอาแล้วฮะยังไงครับโอ้โหหมัดหนักแล้วโอ้โหหลบได้ช่วงจังหวะนี้ แล้วยังไงครับผมรัวรัว stamina หมดจังหวะนี้บัวขาวรัวกลับครับโอ้โหลุ้นสุดๆหมัดสุดท้ายปากโอ้โหหลบได้ครับและจังหวะนี้ยังไงครับกาดแตกหรือเปล่าบัวขาวโอ้โหเลือดลุ้นมากจังหวะนี้ปากครับโอ้โหและเรียบร้อยกาดแตก <laughs> พลิกล็อกครับผมโอ้ลงไปนอนอีกรอบนะฮะโอ้โหเอาเรื่องจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้ฝั่งไทยเรานะครับจะรักษาแชมป์ไม่ได้หรือเปล่าและต่อยต่อเนื่องครับผมเย็บ กาดแตกรัวๆครับผมพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวนะฮะเริ่มเซฟบัวขาวไม่ไหวครับผมจังหวะนี้นี่ฟังต่อยมาเยอะเกินไปนะดูเชิงกันอยู่โอ้โหเข้ามารัวๆและโดนรัวๆเหมือนกันนะครับคาซึยะไม่หลบโอ้โหแต่ไม่ไหวนะครับไม่ได้พักยกนะ บัวขาวนอนไป1ยกครับผม เว้นแตกครับวันนี้เอาแล้วลุกขึ้นมาใหม่ครับผมเตรียมตัวกันอีกทีชกต่อครับผม ชกต่อรัวๆและไม่มีการลุกกันแล้วแลกครับผมจังหวะนี้เอาแล้วครับยังไงครับผมยังไงครับเอาแล้วบัวขาวกาดไม่แตกและอันตีหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โหอันตีพลาดครับผมจังหวะนี้โอ้โหและเป็นฝั่งตรงข้ามทัตสึยะกดอันตีติดนะโอ้โหเอาแล้วครับเต็มหน้า เอาแล้วครับต่อครับเลือดเท่ากันจังหวะนี้โอ้โหและทัตสึยะบุกไม่เลิกครับแต่บัวขาวเอาอีกแล้วนะฮะเอาอีกแล้วครับผมโอ้โหหมัดเย็บนะฮะ เย็บรัวๆนะครับออกหมัดเอาแล้วยังไงครับผม โอ้โหเย็บรัวๆครับและทำได้จะไม่ไหวแต่อัปเปอร์คัตเข้าไปจังหวะนี้ เคาะโอ้โหและ ulti ติดยังไงครับผมจังหวะนี้กาเตกหรือเปล่า ulti มาหรือเปล่านะครับโอ้โหและหลบได้จังหวะนี้ยังไงครับจะล่วงหรือเปล่าบัวขาวเข้าไปรับรัวๆแต่โดนนะอัปเปอร์คัตเข้าไปนอกเอาหรือเปล่างานนี้บอกได้เลยว่าไม่เหลือครับลงไปนอน เรียบร้อย <laughs> เป็นเกมที่โคตรจะมันนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยนะครับทุกคนต้องเล่นแล้วนะครับนาทีนี้มาแรงมากนะครับผมใน Roblox แบบนี้นะฮะโอ้โหบอกได้เลยโคตรมันนะครับตอนหน้าเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อก็รอติดตามชมกันให้ดีนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับ